ให้ว่าทีมงานผมเนี่ยหลายคนคือต้องบอกกันเลยว่าใครวันนั้นใครเป็นคนยัดเยียดให้ทีมงานเราไปไปใช้ทุกคนเลยนะ พี่เปิ้ลอืมคือทีมงานทุกคนเนี่ยต้องเอากลับไปลองใช้นะครับแต่ละคนชอบสีอะไรบ้างบอกผมมาเร็ว
ใช่เพราะว่าชาลีอ่ะเวลาถ้าเกิดว่าเขาจะใช้อะไรอ่ะถ้าเขาจะรีวิวอ่ะถ้าไม่ใช้ก่อนเขาไม่รีวิวนะถ้าเกิดว่าไม่มีคุณภาพอ่ะ
ซึ่งวันนี้กล้องจะโชว์กินให้ดูด้วย
ไม่กินเพราะว่ามันจะกินไม่ได้อยู่แล้วถ้ากินเขาเรียกว่าสุนัขรับประทานแฟบ
อ่าครับผมผมจะบอกให้ว่า
ใช่
Wow.
อ่ะมาก่อนอื่น
การมีบอลในกีฬาลูก
Hey
Yeah.
you can well อีสาน
แกมบริษัท
이산.
Yeah
이산.
บอฮู
어후.
ฮูเฮล
에?
กล้อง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 อย่าเพิ่งเล่นมาสอนก่อน
ฮะ ฮะ
มาสอนก่อนมาสอนก่อน
อ่ะ
무슨 말이에요, 지금?
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขานี่เลยเดี๋ยวเราจะสอนแต่อะไรน่ารักน่ารัก ภาษาอีสานที่ว่าน่าสอนเขาบ้างมีคำอะไรบ้างคำว่าอะไรบ้าง
เป็นตะแพง เป็นตะแพง
딴
เป็นตะแพงแปลว่าน่ารักมากๆพี่ตี้
เฮ้ อะไรวะ
อืมคุยกันเลย
อะไรนะ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดเสื้อผ้า
อ่า
กางเกงลิงของคุณ
ครับ
ซึ่งวันนี้เรามีผงซักฟอกแล้วก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่มแถมยังมีน้ำยาซักผ้าด้วย
ครับผม
สุดยอด
แอล เค แอล เค
야
จริงจังเกินไปไหมเนี่ยกล้องห้วยไร่อ่ะ
ไม่ได้จริงจังนี่เขาเปิดน้ำตลอดใครจะไปซักผ้ากะละมังเต็มขนาดนี้ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ใครก็ได้ปิดไฟหน่อยไปปิดน้ำหน่อย
เออ ขอเนี่ย ขอเนี่ยคุยกับเพื่อนๆก่อน
이 이것도 세제인가?
เพื่อนๆบอกจอมัว
뭐가 뭐가 섬
อ้าว
유고 뭐가 세제?
อ้าว จัดหน่อยลูกพี่
อุ้ย
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
เราใช้มะละกอเช็ดเลยเหรอ
ขอโทษ ไปแล้วใครก็ได้ปิดน้ำให้กูหน่อยขอโทษ I'm sorry
มะละกอฮอลแลนด์อีก ต่างหาก
หายมวยยัง
no no I cannot ขอโทษโอ้ยน้องปิดน้ำให้กูหน่อยน้อง ขอโทษขอโทษ
เอา
ขอโทษ
เออหายหายมัวยังใครเช็คด้วยแล้วใครเช็คแบบเร่งด่วนด้วย
หายละหายละ หายละชัด
อ่า
ขอเช็ดอีกทีได้ไหมอ่ะขอเช็ดอีกทีได้ไหมอ่ะ
แล้วชัดแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวฮันแลนด์ฟาดแล้วคือเสียงอะไรปกติทุกอย่างเปล่า
올리 보 라색 이
เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมจ๊ะ
아, 아, 이거 이거 작은 거는
ชาร์จมะละกอฮอลแลนด์ชาร์จหายมัวเลยเห็นไหม
물 세 제.
เออเออ
กามิน
야,
คนบอกว่าวันนี้ยู
Who are you? 나랑 나랑.
เออ
ฮะ เออเขาบอกคุณบอกเขาบอกว่ายูน่ารักน่ารักมาก
ชมเองเรียบร้อยแล้ว
Yeah, I'm 나랑 나랑.
ๆอืม
ทุกคน
ไหนๆไปมองกล้องแบบน่ารักน่ารักทีนึง
이거 이거 세개 세 제 소개 좀 할까요?
เขาจะแนะนำแล้วนะ
여기 여기 여기.
อ่ะโอเคเรามาเข้าโหมดจริงจังให้คนเกาหลีขายผงซักฟอกไทย
ทุกคนน้ำยาซักผ้า เอ เค เกรคุณภาพสุดเข้มข้น
ดูเข้มข้น
สุดเข้มข้น
เยี่ยม
ลดกลิ่นอับชื้นกลิ่นหอมที่ทนที่ทนนาน
อ่า
아, 이 세제가 이 마트에서 혹시 이 세제가 보이면 즉시 사세요.
แบบว่าถ้าเห็นก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ
Yeah. ลบกลิ่นอับชื้นกลิ่นหอมที่ทนนานทาน้ำยายผ้าขจัดคราบพังแน่นผ้าสีสดใสผ้าขาวแอนข้าวสะอาดไม่มองทุกคนซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
โอเค
What are you doing?
เยี่ยมมากทำได้ดีมาก
พี่ก้องแปลให้หน่อยสิคะ
เออ
ทำไมพี่ก้องพี่ก้องมองบนจังเลยคะ
มันต้องดูชัดๆหน่อยนะครับเนี่ยฝากเลยครับรีบเลยครับกดกดตะกร้าเลยนะครับจริงๆคืออ่าไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกพวก ครีมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับแล้วก็น้ำยาซักผ้าเนี่ยของเราอ่ะมีมีวางจำหน่ายกันแล้วสำหรับใครที่เคยใช้นะครับแต่วันนี้เรา มีอะไรพิเศษพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมกลิ่นหอมไหมหอมไหม
No, no,
หอมดิฟุ้งเลย
อ่าอย่างเช่นคนที่สกปรกมากๆนะครับอย่างชาลีนี่เขาก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำกันนะครับ
ครับผมผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าชีวิตผมเนี่ยแทบไม่เคยซักผ้าเลย
ก็คือเตรียมลงบ่อแล้ว
เฮ้ย ทำไมไม่ซักอ่ะ
เอ้าก็ผมไม่ชอบซักผ้า
ใส่ซ้ำ
ใส่ซ้ำ
ผมไม่ได้ไม่ได้ใส่ซ้ำแต่คือ
ไม่ซ้ำด้วยใส่เลยทิ้งเลย
ผมมาเป็นคนซื้อเสื้อผ้าซื้อกางเกงซื้อกางเกง
หอมมากหอม
อ่า อ่า
오, 와, 어떻게 세제에서 향이 나지? 신 기해요.
ภาพมันมืดมืดเดี๋ยวปรับแสงให้
กามินบอกว่าน่าทึ่งมากเลยนะคะกลิ่นหอมมากๆเลย
อย่าไปดมเยอะเดี๋ยวก็ปวดหัวหรอก
와
เฮ้ยพอแล้ว เออ
와 หอมมากหอมมากทุกคน trust me หอมหอมจริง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  good good good.
เอาจริงๆก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เหมือนกล้องมัว
แต่ว่า
Touch you touch you
เหมือนกล้องมัวอีกแล้ว
กามินเทใส่กระมังเลย
มูได้พอ
ครับผม
เดี๋ยว
พอเลย กำลังเล็กกำลังเล็ก อ่าฝากด้วยฝากด้วยนะครับใครที่ใครที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยใช้นั่นแหละนะครับอ่าผงซักฟอก แอล เค นะครับก็ยังไงก็กดตะกร้าครับรีบกดตะกร้ารีบจ่ายตังค์นะครับเพราะว่าถ้าคุณ
หอมมาก
กด ใช้คุณหอมมากครับอะไรลูก
Good.
Touch me.
Touch me.
Yes.
เพื่อนๆวันนี้อาจ จะมืดไปนิดนึงนะแสงเราไม่พอมันอยู่ไกลนะคะ
Kiss me. โอ้โห
Why? Why can't you?
เอ่อ
You can't. Why say?
เขินเขินเพื่อนเขินเพื่อน
금푼.
อ่าเขินเพื่อน
เอาเขินว่ะจริงๆเอาจริงๆไม่รู้ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีครับจริงๆก็อยากจะเล่นแต่ไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลยตัดสินใจว่า
Everyday liar. 어, 찰 리, 찰 리, 찰리, please.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คึกคึกคึก
Please.
อ๋อคือคือคือ
อยู่กับสาวแล้วคึก
กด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 เลยกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย
장난 장난꾸러기.
ยังนั่งคุโรกิ
장난꾸 러기.
เช็คกล้องหน่อย ระวังน้องกินด้วยเออ no eat
No it.
เนี่ย
Yes, Charlie, please no it.
โอ้ไม่เขาบอกระวังระวังยูอี
Charlie, it's no shake. อร่อยอร่อยมาก
ใช่
ไอ้อย่าไปดมเยอะ
อร่อยไม่อร่อยมันเป็นมันเป็นผงซักฟอกนะเอาไว้ซักผ้านะเนี่ยอย่างชาลีเนี่ยไม่ค่อยได้ซักผ้านะอ่าเสื้อผ้าก็จะใช้ซ้ำๆเดิมๆเห็นไหมตุ่มเนี่ยไม่ได้เกิดจากการแพ้อะไรเลยเกิดจากการที่ใส่เสื้อผ้าที่ไม่ได้รับการซักนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะซักนะครับเราก็เลือกวิธีซักได้หลายแบบบางคนชอบซักในที่แจ้งอ่ะชอบชอบซักในที่แจ้งหมายถึงว่าก็ซักผ้าในที่แจ้งอ่าบางคนก็ขอโทษ
อ่า ไปไปไป กล้องพูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ผมว่าผมพูดไม่รู้เรื่องแล้วกล้องพูดไม่รู้เรื่องยิ่งกว่าอีกเออไหนขออ่านคอมเมนต์หน่อย ไหนไหนดูดูขอดูเพื่อนๆหน่อย
เซ็ตเขาบอกว่าเซ็ตกล้องอีกนิดนึงได้ไหม
กล้องใหญ่นู่นไง
เช็ดกล้องก่อน
คะ
เซตอะไรอ่ะ
เช็ดกล้องให้หน่อย
เช็ดกล้องเช็ดกล้องอีกนิดนึง
นี่มันก็ชัดเจ็ดสิบแปดล้านพิกเซลแล้วเนี่ย
ก็เขาอยากให้เช็ดกล้องอ่ะ
อ่ะ
เช็ดกล้องอีกทีนึง
ซักผ้าดีกว่า
เออเช็ดกล้อง
ไม่รู้พูดอะไรอ่ะ
เออโอ้ โอ้ยโอ้ยตาบอดแล้วตอนเนี้ย ตาบอดหมดแล้ว
อ่ะไอ้
ชัดแล้วก็บอกชัดแล้ว
ถ้าพี่ก้องไม่ทำ
ชุดเข้มข้นขจัดกระพังลึกสั่งเร็วพร้อม
แป๊บแป๊บอะไรนะ เขาจัดอะไรนะ
สุดเข้มข้นขจัดกระพังลึก
อ๋อข้าฝังลึก
อ่า
Yeah
ครับฝั่งนี้
สั่งสั่งเร็วพาหอมสดชื่นใช้ได้ทั้งสั่งมือ
ถ้าถ้ากล้องนะก็ถอยกล้องเลยให้แบบว่าเห็นไอ้นี่เราจะได้อยู่ในเฟรมกัน อืม
อ่ะ
กดกด
ชัดแล้วชัดแล้วเออทางบ้านบอกชัดแล้ว
วันนี้ วันนี้หน้าตาสวยมากขอขอ
มันชัดไปไหมอ่ะ
stop stop หน้าแป๊บนึงเน่เน่ดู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 หน้าเขาดูหน้าเขา สวยปะกล้อง
สวยสวยเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้ชัดแจ๋วคนละกล้องได้แล้วครับโอเคชัดชัดชัดมากชัดแจ๋ว
เอ้ย เออ สวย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  อ่ะโอเคคลิปกาโอ
สวยไหม
ใช้ได้ทางสั่งมือ เล็กซักครอง
อ่า
ครอง
ซักมือยังไงคะ
ซักมือ
อ๋อ
เฮ็ดเพิ่นเบิ้งไอ้
험마 트러스트 트러스트 어?
손 빨래 좀 보여달라고.
ฮะ
손 빨래요?
เน่
ซักมืออ่ะ
쌍문
ซักมือ
네,빨 싹 파
บอบอเอาเสื้อผ้า
แน็กไปซักผ้า
เอานี่เอาภาชนะซักก่อน
네?
ภาชนะ
찰리 underwear? Okay, I go to room.
บอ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 
<laughs>
เดี๋ยวช่องก็บินหรอกใครเอากางเกงในผมมาวะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เกงใน
ไอ้ป้า
ซัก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 
เนี่ยกางเกงในกู
น้ำผ้าเช็ดหน้า
ไอ้ก้อง
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าก็แย่แล้วไหนลองดิ เดี๋ยวเดี๋ยวช่องบินหรอก
ยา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 
เออ แอบเก็บไปปะเนี่ยไหนดูดิเออ
เออ
today
บางทีมันก็หาวิธีการไปจับมือเขาบ่อยเกินไปเนาะ
Today.
เออ
สังเกตตลอดเลยเวลาเขาจะแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เดี๋ยวก็จับไม้เดี๋ยวก็จับมือเออดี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 นี่ตรงที่เทสไว้เลย
เออ เออ ดีป่ะ
ดีมาก
เฮ้ยเล่าเล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนว่าก้องห้วยไร่นี่เป็นคนน่ารักมากนะมีอะไรอย่าอย่าไปอย่าไปด่าเขานะ
เฮ้ยมาด่าผมหน่อยผมหิวแสง
เออแต่ว่าถ้าถ้าบางเรื่องคือพี่ก้องอ่ะต้องบอกตรงมันก็เป็นทั้งคนดีแล้วก็คนเลวแบบเลวมากๆคือคือมันปนกันไปเอาเป็นว่ามันอยู่กับผมมันก็เป็นคนดี
ฮะ
เลวไงก็ไปด่ามันทีหลังแล้วกันเออเอาไปงั้นอ่ะ
อันนี้ชมว่างั้นเถอะ
ไม่ด่า
อ๋อขอบคุณมากอ่ะคุยกันต่อเลย
เออ
นะครับฝากนะครับผมกดที่ตะกร้าเลยครับรีบกดเลยนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับ
เน่ you know ก้องห้วยไร่อ่ะ
เย็ด
Hug me back jet ski before you
Yeah, yeah, I know.
yeah เน่เขาได้กอดผมก่อนกามินอีกนะเจตสกีนี่มีสองคนได้กอดผมนะก้องห้วยไร่กับกามินอ่ะ
Yeah.
เออ
เออ
Oh.
ก็พูดไปเรื่อย
อ้าวจริงปะล่ะ
ก็ ก็พูดไปเรื่อยนะก็
Okay, next ไปซักผ้า I work.
อืมอ่าอ่าไปซักผ้าแล้ว
เปียแปะเปียแปะ
ทุกคนทุกคนเอ่อ น้ำยาซักผ้า เอ เค เกรดคุณภาพ จริงๆสุดเข้มข้น โอ้โอ้ชาลี
มันน่าสงสารตรงที่สองคนทำลายเรื่องแล้วก็อีกคนนึงต้องมาขายอ่ะ
โอ้ ลดกลิ่นอับชื้นกลิ่นหอมที่ทนนานถนอมยายผ้ากระจักระพังแนนภาษีสดใส
ทำไมทำไมเราต้องรุนแรงขนาดนั้นนะคะ
ผ้าขาวแอนขาวใสไม่มองเนี่ยไปสักพัก
เอ้ยเอ้ย
ตะกันหนึ่ง
set set my hair ก่อน รอรอก่อน
Set my hair โอ้ set my hair เออมันก็หาวิธีการแตะอังเขาโดยแบบสุภาพจริงๆแล้วมันไม่ไม่ได้ไปข่มขืนหรือว่าไปทำร้ายจิตใจว่าต้องทำนู้นทำนี่เออตามที่เอ็นกันมาเลยนะอ่ะ
ทุกคนตะกันหนึ่งตะกันหนึ่งผงซักผ้าสีถุงสามร้อยเจ็ดสิบเก้าปกติสี่ร้อยห้าสิบตะกะสองน้ำยาซักผ้าแผ่นหนึ่งสามร้อยเก้าสิบเก้าปกติห้าร้อยสิบห้าร้อยห้าสิบซื้อเยอะๆนะคะตะกะสามน้ำยาซักผ้าแปดถุงสามร้อยเก้าสิบเก้าจากห้าร้อยห้าสิบตะกะสี่
ฮะ
น้ำยาประปา
ไอ้จักรจี้อะไรตรงไหนอ่ะ อ่าต่อต่อ
ขายขายเสร็จหรือยังอยากรีบถามเนี่ยอ๋อขายก่อนขายก่อนเดี๋ยวรีบถามเองเดี๋ยวถามเอง
ตะกะสีน้ำยาปรับผ้านุ่มเป็ดถุงสามร้อยเก้าสิบเก้า จากห้าร้อยห้าสิบตะกะห้าเพียงเจ็ดพันเก้าร้อยได้ผ้าห่มหนึ่งผืนด้วยนะคะทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เพื่อนๆช่วยกดซื้อด้วยนะคะขายเก่งมากดูสิ เนอะ
หอมมากหอมมากจริงๆ trust me
ผม
มากจริง
trust me
แป๊บเวท
ๆแปลออกแล้วว่าคำว่ามากจริงๆนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวขอดูนี่แป๊บนึง อ่ะ
ไอ้ผมถามหน่อยเถอะว่า
เอา
ไอ้ ตอนที่เราขาย ไอ้น้ำยาซักผ้า แอล เค เนี่ยมันอยากถามอยากถามว่าไอ้ความสัมพันธ์ตอนนี้สองคนมันไปถึงไหนแล้วอะครับตอนนี้ ที่น้ำยาซักผ้า แอล เค เนี่ยอันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้านะครับก็ได้ทำให้ดูว่าเขาซักกันยังไงนะครับผม
อ่ะ ได้
อ่าอันนี้เป็นผงซักฟอก
เดี๋ยวแม่งบินไม่เอา
นะครับผม
อ่ะ
แล้วเอ้ยกามิน
Yeah.
ความสัมพันธ์สองคนตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
아, 뭐래.
지금 둘이 관계는 어떻게 되는지.
어이, 아, 콩.
กล้องกล้อง
อืม
ใจเย็นกล้องด้วยก่อน
이제 찰리가 빨래만 잘하면 완벽해요.
อ่ะ
ก็แค่พี่แน็กซักผ้าเก่งก็โอเคแล้วค่ะ
อ๋อ แค่ซักผ้าเก่งก็แล้ว
야, 찰리, show me 빨래.
โอ้โหผมเนี่ย
삭파.
สองเดือนที่ผ่านมาจะบอกให้ว่าเนี่ยผม
เพื่อนๆอย่าลืมกดตะกร้ากันด้วยนะคะตอนนี้คือ
ซักผ้าเดียว มือผมเนี่ย
ยกขากล้องไม่ไหวแล้วว้า
ไอ้ทำไมเป็นลนๆวะ
ฮะ
อ่ะแล้วแล้วที่ที่มาเนี่ยตั้งแต่มานี่ตอนที่ซักผ้าด้วยน้ำยา
ไอ้กล้อง
ซักผ้านุ่มเอ้ยเราจะคุยเรื่องซักผ้าเนี่ย
แป๊บแป๊บแล้วคือในน้ำเนี่ยผสมแฟบผสม ผงซักฟอกไปแล้วนะ
ตั้งแต่ผมซักฟอก แอล เค ไปเนี่ย
ทุก
อ่า
แล้วสองคนไปเที่ยวไหนด้วยกันบ้าง
คน 세제 가 두 개 있어요. 그냥 세제도 있고 물, 어, 물 세제 도 있어요.
เฮ้ย ไม่ต้องห่วง
ตัวผงซักฟอกมันมีทั้งผงซักฟอกแล้วก็น้ำยา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่งพูดอย่างเดียวนะผงซักฟอกบังด้วยเว้ย
ซักผ้านะคะ
อะไรอ่ะ
มีสองแบบเลยนะคะ
เพื่อนๆกดซื้อกดใส่ตะกร้ากด
ใช่
หอมมาก
เช็คอินด้วยนะคะ อย่าลืมจ่ายตังค์กันนะเธอ
โดยที่ก่อนที่เราจะซักผ้า มันก็จะมีเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับซึ่ง เคยไปเที่ยวไหนด้วยกันแบบว่าแบบว่า ไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยไปไปไปที่ไหนกันบ้างอ่ะ
สรุปใส่ก่อนหรือหลังเอาพูดดีๆ
ต้องใส่ต้องใส่ผงซักผ้าเข้าไปก่อนที่จะไปเที่ยวเพราะว่าบางทีเราไปตัวมันไม่หอมอะนะ
อย่าลืมจ่ายตังค์กันด้วยนะคะ
อืม
เออ
อ่ะนี่
ไม่เห็นมีใครตอบเลยอ่ะ
เพื่อนๆคะเอ่อตัวซักผ้าตัวนี้มันลดกลิ่นอับชื้นนะคะ
ยู
แม้ตากในที่ร่มซักตอนกลางคืนก็ไม่เหม็นอับนะคะ
คือจะบอกให้ว่าหลายคนเนี่ยชอบชอบกังวลหรือว่าแบบบาง
อ่า
วาย
ผงซักฟอกเลยพวกนี้คือบางทีอะกังวลเรื่องตากถ้าสมมุติว่าข้างนอกแดดไม่แรงเนี่ยต้องน่าห่วงไหมผมจะบอกให้ว่าไม่ต้องห่วง
อืม
ตัวพวกนี้ของวันนี้ที่เรามาขายเนี่ยคุณสามารถตากในที่
เพื่อนๆกดเถอะ
ล่ม
ร่มได้ด้วย
แล้วสามารถไปตากแล้วตอนที่ไปตากอ่ะเคยเคยชวนกันไปกินข้าวกันสองต่อสองไหม
เอ๊ะ เห็นอะไรไหม
เคยดิ
อ๋อโอเค
ผมโกหกอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วเฮ้ย
Yeah.
อย่า
แล้วไอ้ไอ้
ทุกคนอ่ะ next ไปสัก
อืม
โอเค
แล้วตอนตอนที่แบบว่าที่แบบมันจะมีเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่นั้น ผงซักฟอกมันก็จะมีแบบ
ผมช่วยด้วย
นี่ ผมจีบกันกลางร้านซักผ้า
แล้วคือตอนที่ซักผ้าที่มาไทยอ่ะเคยแบบว่าชวนกันไปเที่ยวไหมเพราะว่าแน็กมันไม่ค่อยไปเที่ยว
แป๊บ เอากางเกงในมาเปลี่ยนไหมเนี่ย
กลางคืน เอาไปเอาเนี่ยทำงานอยู่
ไม่แล้วมีกางเกงในมาเปลี่ยนไหมเนี่ย
มันไม่ต้องห่วงเรื่องเกงในเดี๋ยวจัดการเอง
อ่า
แล้วทีเนี้ยตอนที่แบบว่าอยู่ด้วยกัน
ไม่ใส่กลับ
แล้ว เนี่ยไปเที่ยวกลางคืนกันไหมอ่ะไปเที่ยวแบบว่าไปไปดื่มไปดิ้งอะไรนี่ไปไหมมีไปไหม
นี่ยูวันโกผับบาร์อยู่เย่
파파유
เติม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 ผับบาร์โกป่ะ
อื มไปอยู่เนาะไปอยู่ไปอยู่
파파
เออไม่ผมไม่ผมไม่เข้าอยู่แล้วผมไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืน
แล้วช่วงที่กำลังซักผ้าเนี่ยมันก็จะมีนี่ แอล เค เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเนี่ยคือหลังจากที่ปรับผ้านุ่มเสร็จปั๊บเคยมีหอมเสื้อกันไหม
นึกว่าพระ
ยังเลยพี่
อ๋อ
ก็อยากลองอยู่เหมือนกัน เป็นไรชอบจับได้สินค้าตลอดเลย
แปลให้หน่อยครับ เคยหอมเสื้อไหมครับเพราะว่าเสื้อมันหอมมากจากผลิตภัณฑ์ แอล เค เนี่ย
ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้เพื่อนๆได้กลิ่นหอมมาก
어 หอมมาก
กลิ่น กลิ่น
I like หอม 저 는 그
หอมกลิ่นมาถึงหน้ากล้องเลยอะค่ะเพื่อนๆ
섬유유 연 제
หอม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 
민감한 편이거든요. 이게 제가 향 을 엄청 중요하게 생각하는데 향이 진짜 좋아요.
เขาเคลมว่ากลิ่นหอมติดทนนาน
มีคนบอกพี่ก้องเหมือนใส่จีวรอยู่เลยอะค่ะตอนนี้
กามินบอกว่ากามินเป็นคนที่ sensitive เรื่องกลิ่นมากนะคะ ก็เลยจะต้องแบบเลือกน้ำยาปรับผ้านุ่มที่กลิ่นหอมจริงๆ
อ๋อ
ถึงจะใช้ค่ะ
ก็แสดงว่า
Trust me ทุกคน
น้ำยาปรับผ้านุ่มมันเป็นสูตรเข้มข้นหอมนานสามสัปดาห์
จริงๆหอมมาก
นี่ and and my my body หอมป่ะ
นะคะ
เสียงอะไรอ่ะ
no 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 หอม
เสียงระฆังวัดปะเนี่ย
แล้วตอนที เนี้ย
You need here.
อ้าวโห
โอ้
You need here.
โอเคโอเคโอเค
เขาอยากหอมกัน
now I'm
Yeah, okay. You
ช่วงเวลา
อืม
go.
แล้วตอนที่ไปซักผ้าเนี่ยโอเคเข้าใจแหละว่าไอ้ที่มันมีคำคำที่พูดกันบ่อยๆว่าแน็กไปซักผ้าเนี่ยเคยซักผ้าให้กามินไหมเวลาซักผ้า
เคยผมซักผ้าให้ตัวผมเองยังอ่ะ
อืมเนาะซักผ้าด้วยเนาะซักผ้าเลยหอมไหม
เออ เดี๋ยวนี้ ฮะ
หอมไหม
หอม
หอม
อืม
หอมมาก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 
อืม
สวยป่ะ
สวยนะเนี่ยเนี่ยแอล
ดีใจป่ะเนี่ยน้อง
เค เนี่ยเขาทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้สวยงามเหมาะสมกันเลยนะ
อยู่แล้ว ไม่ไม่นี่สวยเปล่า
อืมสวย
เออนี่ผมถามก่อนวันนี้คุณรีบไปไหนต่อ
ไม่ไปไหนผมจะอยู่เคียงข้างจนกว่าตำรวจจะบอกว่ากลับเถอะกล้อง
อืม ก็ห้วยไร่ห้องงานเยอะนะครับนานๆเขาจะปริชีวิตมาหาผมได้เป็นอะไรที่ซาบซึ้งมาก
อ่า ผมก็ดีใจที่ได้มาเจออ่าใครขี้ใส่นี่วะ
เออ
ไม่ครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคราบสกปรกแค่ไหนนะครับเอา แอล เค ของเราก็เอาอยู่คือตอนที่แบบว่าพี่ซักผ้าเนี่ยสองคนเนี่ยเคยแบบว่านั่งคุยกันแบบว่าที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนี่ยเพราะว่านั่งคุยกันแบบว่าไม่ได้ออนไลน์ใช่ไหม
พูดอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะก้อง
เขาคุยกันแบบไม่ได้ออนไลน์โดยที่แบบว่าเราติดตามทางบ้านก็ไม่ได้เห็นอย่างเงี้ยบ่อยไหม
ไอ้ก้องมันพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาคุยกันแบบว่าตอนที่เราไม่เห็นแบบว่าตอนที่แบบว่าอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับทีมงานเขาคุยกันสองต่อสองแบบว่ามีไหมอะไรเงี้ย
บ่อยค่ะบ่อยค่ะ
โดยที่ผงซักฟอกของเราก็จะมีหลายกลิ่น
อืม
ใช่
นะเนี่ย
เออเข้าเรื่องนี้ได้ไง
กดตะกร้าเลยครับ เนี่ย
กดตะกร้าตะกร้าที่หนึ่งนะคะผงซักฟอกสี่ถุงนะคะปกติสี่ร้อยห้าสิบ
ครับผม
ตอนนี้สามเจ็ดเก้าแล้วได้ส่วนลดจาก TikTok และส่วนลดค่าส่งด้วยนะคะเพื่อนๆลองเลยค่ะ
นี่เพราะว่าตอนที่ซักผ้าเคย
เอานี่ไปด้วยอันนี้โชว์ไปด้วย
พี่ก้องพูดเก่งมากเลยค่ะ เมื่อกี้พี่ก้องขายเก่งมาก
พี่ก้องขายเก่งมากเลยค่ะ
เมื่อกี้พี่ก้องขายเก่งมาก
เดี๋ยว อุ้ยตาย
ตบมือ
เก่ง
วายาวายา
เก่งมากไหม
เก่งมาก
กามินตัวจริงหนูสวยมากลูก สวยมากคือผ่าน
실 물이 엄청 이쁘다고.
ทุกคนบอกแบบนั้น
หนูมีเสน่ห์มากลูก
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
หนูพูดภาษาอีสานนะ เอ่อเฮ้ยบอกเพื่อนภาษาอังกฤษ
บอกเลย repeat after me
Repeat after me
เออ
Yeah.
ไอเจไอแน็ก
ไอแน็ก
อย่าว่าสั้นว่าซี่ถอ
เดี๋ยวว่าซันชีทอ
เอาจังสี่สะอาย
เออเออซันซีสาวาย
เฮาสองคน
เฮาสองคน
เอ่อซักผ้ากันดีกว่า
สักพาดีกว่า
เบิ้ล
อืม ไอแน็ก
ไอแน็ก
ผู้รอผู้ใคร
รอผู้ค่าย
โอ้ย สิริอีสาน ไอแน็กไอแน็ก
ไอแน็ก
ผู้รอผู้ใคร
รอผู้ค่าย
ไปซักซักซักไปซักผ้าซะไอ
ไปซักผ้าซ้าย
ซักผ้าแล้วแล้ว
ซักผ้าแล้วแล้ว
กะ
빨리 빨리
ไปตากผ้าซะไอ
ไอ้เบสเพลงมึงก็ดังเกิน
โดยที่เครื่องซักผ้าของเราก็จะซักมือหรือซักเครื่องก็ได้ครับโดยที่สองคนนั้นเขาก็จะอยู่ในส่วนของการทำงานของเขาครับผม
아, น้ำยาซักผ้า เอ เคเกรกนภาสุดเข้มข้น
เป็นไงยากมาก
아, 이거 진짜 섬유유연제가 엄청 진한 게 느껴져요.
อันนี้กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มคือเขาสัมผัสได้เลยนะคะ ว่ากลิ่นเข้มข้นมาก
근데 믿어도 진짜 믿고 사셔도 되는 게 누구나 좋아할 만한 향이고 호불호가 없을 향이에요.
เป็นกลิ่นที่ใครๆก็ชอบนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่เขากล้ารับประกันเลยว่าใครๆก็ชอบค่ะ
เสียงมันไม่เข้าแล้วเปิดเพลงมันไม่ดังหรอ
그리고 세제에서조차 향이 좋아서 세 제만 써도 향이 좋을 것 같고 같이 쓰면 진짜 꿉꿉한 냄새 없이 충분 히 좋은 향이 나요.
เสียงไม่เข้า เอาแล้วเสียงเราเข้าอ่ะ กล้องมันใส่แฟบไปเยอะแล้ว
ตัวผงซักฟอกน้ำยาซักฟอกน้ำยาน้ำยาซักผ้าก็หอมนะคะ ยิ่งใช้คู่กันกลิ่นก็จะยิ่งหอมไม่มีกลิ่นอับชื้นค่ะ
ผิวพรรณไง คือทำความ
แน่ใจ
ใช่ค่ะเพื่อนๆกดตะกร้าแล้วก็
สะอาดได้แต่มันไม่ทำให้หน้าผิวหน้า
Good.
อย่าลืมกดจ่ายตังค์กันนะ
เสีย
I want to hear.
ไอ้
ตัวน้ำยา
I want. I want.
เออ
ซักน้ำยาปรับผ้านุ่มอะค่ะเป็นสูตรเข้มข้นหอมถึง
เน็กไปซักผ้า
เบส
สามสัปดาห์เลยนะคะเขาการันตีค่ะ
กล้องอยากแข่งสนุก
ขอบคุณโอ้โหตอนนี้ผู้ชมทางบ้านสามแสนคนครับโอ้โหผมก็เลยอยากจะถามว่าตอนที่คุณซักผ้าเนี่ยไอ้มันมีไหมที่คุยกันเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะที่ตอนซักผ้าที่คุยกันเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องแบบว่าไม่เกี่ยวกับงานเลยเลยอะ you say speak เรื่องอื่น
เรื่องอื่น
อ่าไหม
ไหม
ครับ
ค่ะ
อ้าวแปลได้ละ
ค่ะ
เพลงดังเพลงดัง
What you say?
I love you.
You see other
ก็ฟังภาษาอีสานไม่ออก
향이 아 험막
หอมไหม
ใช่ปะ
험막
กูตั้งใจเรียนวะ
어 이건 세제인데 세제에서 향이 진짜 좋아요.
เพื่อนๆอย่าลืมกดดูในตะกร้ากันนะคะ
กลิ่นผงซักฟอกหอมมากนะคะ
Yes ทุกคน하 나씩 구매해 주세요.
อืม
ช่วยกันซื้อหน่อยนะคะ คนละถุงก็ยังดีค่ะ
ซื้อเยอะๆนะคะ
อ๋อ
ไม่ไม่นี่มันดูอะไรอยู่หรือเปล่า
เพื่อนๆกดใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมกดจ่ายตังค์ด้วยนะ
คือผมกำลังดูอยู่ผมถาม
กดที่ตะกร้าซื้อเยอะๆนะคะ
พี่ก้องอันนี้ไอ้นี่นี่ถามผมถามจริงว่านี่คือคือไลฟ์ครั้งที่เท่าไหร่
อะ ถ้าเกี่ยวกับการทำอะไรแบบนี้คือครั้งแรกเพราะส่วนมากก็ไร้สาระ
เออไม่คือขายของจริงจังครั้งแรกแต่ครั้งนี้ไม่กี่ครั้งอ่ะ
เออ ไม่กี่ครั้งไม่กี่ครั้ง
เป็นไงเหนื่อยป่ะ
ยากอันหนึ่งคือเขินน้องๆเขินน้องแน็กอะ
เออ เออ
เหมือนเป็นลนๆส่วนกามินก็เหมือนเป็นคุมเกมอะเป็นโค้ชเป็นโค้ชอันเนี้ยเป็นผู้เล่น
อ่า อ่า เมื่อวานผมผมอะผมไลฟ์มีคนบอกให้ผมอยู่เฉยๆไม่ต้องพูดเยอะให้เขาพูดเยอะๆไง
ทำไม อ๋อ
เออให้ผมอยู่นิ่งๆบ้าง
กามิน กามิน you say say pretty you
เซฟิตี้อะไรวะ
say pretty เสียอะไรวะ
เออเซน่ารักน่ารักพูดน่ารักน่ารัก shake hand
you say อ่าขายให้ไหนล่ะขายแล้วลูกสุมาสีนางอยู่นี่เด้ออยากเห็นแล้วลูก
เออ
เออหาอย่างกันจังค่อยว่ากัน
아, 오케이.오 케이.
แป๊บนึง
เอ้า
이
แป๊บนึง
กามินฟังรู้เรื่องด้วย
거 이거 말고
ล่ามกูแปลได้ไงวะแปลว่าล่ามล่ามฟังอีสานออก
ทุกคน แอล เค แอล เค สุดเข้มข้นขจัดคราบพังลึกซักเร็วผ้าหอมสดชื่นใช้ได้ทั้งซักมือและซักเครื่อง
ดีใจด้วยนะโอ้โหได้เก่งขนาดนี้
กลิ่นสวีทโปรลาหอมหวานสะสดชื่น 아 이거 아 here อันนี้อันนี้กลิ่นสวีทโฟลรัล
ลามไปอีสานแล้วด้วย
หอมหวานสะสดชื่นมีกลิ่นหอมของดอกไม้หอมนานสามสัปดาห์โอ้สามสามสัปดาห์ว้าดิบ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 โล <laughs> 왜 친구인지 알겠어요.
รู้เลยค่ะว่าทำไมถึงเป็นเพื่อนกันได้
เฮ้ย you know
เย็ดไอ
four forty นะ
아니 근데 여기에 있으 면
forty อะไร forty โอ้ไม่ได้
진 짜 뭔 가 계속 계속 웃을 일
ไม่ได้
พากูไปกี่นะกล้อง
만 생기는 것 같아요. 행, 해피 바이러스.
Hey you know
Yeah.
เพื่อนๆอย่าลืมกดตะกร้าที่หนึ่งกัน นะคะผงซักฟอกสี่ถุงปกติ
forty old
สี่ร้อยห้าสิบบาท
forty
เหลือ
not
나이
สามร้อย
friend
가 사십이라 고
เจ็ดสิบเก้าบาท ตะกร้าที่สองน้ำยาซักผ้าคุ้มมากเพื่อน
same father
No father father
เออ
ๆแปดถุงปกติ
โอ้
아니 산,
ห้าร้อยห้าสิบบาทเหลือสามร้อยเก้า
ฟาดหนามึงอยู่แล้ว
찰리 랑 동갑인 줄 알고 저보 다 한 살 어리구 나 싶었 는데.
สิบเก้าบาทแถมได้คูปองส่วนลด TikTok ด้วยนะคะ
นึกว่าแบบพี่ก้องอายุเท่าพี่แน็ก
เพื่อนๆอย่าลืมไปกดคูปองส่วนลดนะ
No Same father father
No father.
Your wife, 어
ดูหน้าพี่ก้อง
어 콩 와이프도 되게 어려서 어
ฟิล์ม
เพราะว่าแฟนพี่ก้องก็หน้าเด็กมากๆอะค่ะ
ไอ้ย่า
โอ้ย
เพราะมันเกิดจากที่ตอน
โอ้โห กามิน
My mistake.
เป็นพ่อเป็นสาว
แฟนพี่ก้อง forty-five
หันไปหน่อยดิ
What?
เปียหันไปเปียเหยียบดิ
에이
เอ้ย หันไปหาแฟนพี่ก้องทีนี้
에이, 말도 안 돼.
แฟนพี่ก้องโบกมือหน่อยค่ะ
มือหน่อยค่ะ
โบกมือหน่อยค่ะ
Three. Forty-three? What? Three, three, three. Three, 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 three?
สามร้อยสามสิบสาม
Three, three?
ใช่สามร้อยสามสิบสาม
คิดดูดิ
오
ปี
ตกใจ ตกใจ baby face.
ตกใจ
와.
แล้วตอน
찰리, 장난꾸러기.
ช่างน้ำคุณโลกิ
장 난꾸 러기.
แมนแมน
Come on come on
ชังนำกุลกิ
วันนี้ผมไม่กลัวนะครับ
โดยที่การชังนำกุลกินั้นเรามีผงซักฟอกของเราให้สามารถที่จะไปจับจองได้เลยนะครับ
โอ้
Yeah.
คือราคานี้เป็นมิตรภาพมากด้วยที่เราไม่ได้มีแค่นี้เราจะมีครีมอาบน้ำไม่มี
ไม่มี
รสสตรอเบอรี่ 안녕하세
สระผมได้
안 녕
요
ไหม
하세
อ่ะ
อะคะ
요.
สระผมได้สระ
นะ
สระผมได้ไหมคะ
ผมได้
สระผมกามินได้เอาอยากโดนดราม่าป่ะล่ะแต่ว่าเปิ้ลโดนนะเออ
ไม่ระคายเคืองต่อผิวให้เห็นเลยว่าถ้าไม่ดีจริงแน็กไม่เคยที่จะเอาของพวกนี้มาใช้เพราะว่าแน็กอ่ะเขาเป็นคนที่
เอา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 ขากล้อง
ถ้าของไม่ดีให้เขารีวิวเขาไม่รีวิวเนี่ยคือ
เออ
ผมนุ่มไหมคะ
ผมนุ่มสลวยแล้วก็
หอมไหมคะหอมไหม
หอมหอมหอมเออ
แล้วแล้วแล้วเราไปสระได้ถึงเพื่อนเพื่อนไหมคะสระผมได้สองหัวไหมคะ
คือ สระได้สองหัวเลย
หอมหอมหอม
หอมหอม
เนี่ยเนี่ย
หอม
หอม
สระผมนี่ก็ได้เนี่ย
เออ ป้านเล่นนี่ผมร้องเพลงพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
นี่นี่ลองสูตรนี้
เออหอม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 
와.
แล้วเนี่ยสูตรเนี้ยคือถ้าเกิดว่าใครที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาก็
เออ
นำเนี่ยน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ผสมกับ
เออ
กาแฟช่วงเช้า
น้ำแกงคุยก็ได้
ได้ผสมเสร็จปั๊บก็นั่งดูไปเรื่อย
แล้วผมจะนิ่มไหมคะ
เออ
ๆผม
ถ้าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะค่ะ
ผมไม่นิ่มตอนนี้ผมคัน ไม่มีปัญหาครับเห็นไหมครับไม่มีปัญหากับหนังศีรษะผมเลย
เออแต่พี่แต่กับกูมีแน่ๆมึงเห็นไหมเนี่ยกล้องกูเพิ่งแพ้เนี่ยแบบอย่างหนักอ่ะเออ
ขอถอดขากล้องออกก่อนนะ
ล้างก่อน
โอ้ป้าน
ล้างก่อน
โดยที่
เลยเหรอพี่ก้อง
ตอนที่แล้วตอนที่พี่สระผมอ่ะเคยมีสองคนเคยแบบว่ามีทานข้าวกันแล้วก็มีอะไรที่มันอร่อยที่สุดอ่ะฮะ
ถือถือผลิตภัณฑ์ด้วย อ่ะ
โดยที่ตอนที่ผมสระผมนั้น
찰리,
น้อง
찰리, you, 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 you.
สงสารกูซะน้องกูเฒ่าแล้ว
อ่ะถือช่างนังกุโลเก
เพื่อนๆอย่าลืมซื้อกันนะคะเพื่อนๆกดตะกร้าดูกดใส่ตะกร้าแล้วก็กดจ่ายตังค์ด้วยนะเธอ
คารากุโลกี้คารากุโลกี้ โอ้ โอ้ชาลีคารากุโลกี้โอ้ฮอลแลนด์ว้าว
เขาทำ เขาทำกันขนาดนี้
very good ชาลีคารากุโลกี้ฮอลแลนด์ big good
เฮ้ย
big thousand yes ชาลี
เฮ้ย บินก็บินไปด้วยกันเว้ยไอ้เจ้าไปวะเนี่ยไอ้กูกำลังอยากสระหัวอยู่พอดีเลยอ้าวโน่
yes ซึ่งตอนที่
Here, here.
อ่าโอเคเยี่ยมเนี้
เพื่อนๆเขาทำกันขนาดนี้แล้ว
โอ้คือเมื่อยแมงตัว
อ่ากล้อง
กดซื้อเถอะเธอกดจ่ายตังค์ด้วย
ครับใช่เนี่ยโดยที่น้ำยาของเราเนี่ย
ซักเสื้อเนี่ย
มันจะมีการปรับผ้า
เมืองไทย
หลายคนเอาไปรับประทานซึ่งมันก็ไม่โอเคอ่าเห็นไหมแต่ว่ากลิ่นหอมของมันเนี่ยสามารถเอาไปปรุงแต่งให้เป็น
อ่า
อ่า
สารสารพระภูมิ
โอเค
สายแบบโอ้ยไม่ได้โอ้ยฟังเลยว่าจะไม่เปียกนะเนี่ยวันเนี้ยจจริงๆวันนี้มันยังไม่เปียกนะเนี่ย
เรามีหลายกลิ่น
ทานแล้วจ้า
อายุไป
เพื่อนๆคะ
ขายของก่อน
เอ่อผงซักฟอกมันจะเป็นเอ่อถนอมใยผ้าไม่กัดกร่อนเนื้อผ้าแล้วก็ขจัดคราบฝังแน่นนะคะพี่เปิ้ลเอาไปซักอ่ะแบบแช่ไว้แป๊บเดียวเองน้ำดำไปหมดเลยค่ะออกง่ายไม่ต้องขยี้เลย
เข้าใจ
เข้าใจ
เอ๊ะเก่งมาก
น้ำยาซักผ้า แอล เค แอล เค ทุกคน remember แอล เค เกรดคุณภาพสุดเข้มข้น
กินแม่งยังกับสามมิติ
สุดเข้มข้น
หอมนะหอมนะหอมแต่มันไม่ได้หอมแบบแงบดังอะมันหอมแบบละมุน
กรีนสวีทโฟลาหอมหวานสาสดชื่นมีกลิ่นหอมของดอกไม้